โค้ชคีย์บอร์ด
PUBG เกมที่ถ้ามีฝีมืออย่างเดียวคงไม่พอครับ เพราะว่าถ้าหากมีฝีมือดีแล้วมี skill การเล่นที่สูง หากจะเล่นเกมนี้ให้เก่งและไปให้ถึงระดับ top ของประเทศไทย ที่ลงแข่งขันตามรายการต่างๆ ได้ คุณจะต้องมีสเปคคอมที่มีประสิทธิภาพพอสมควรครับ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆ ก็คือ มีงบประมาณที่สูง แต่ในทางกลับกันครับเงินรางวัลของการแข่งขันเกมนี้ในประเทศไทย แต่ละรายการไม่พอเลี้ยงชีพด้วยซ้ำครับ หรือว่าหากจะพอถูไถได้ คุณจะต้องเป็นแชมป์รายการนั้น หรือทัวร์นาเมนต์นั้นๆเลยครับ โค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ครับขอเสนอคอนเทนต์ทำไมเงินรางวัลในการแข่งขันเกม PUBG ในประเทศไทยถึงไม่เยอะเหมือนต่างประเทศครับ ถ้าพูดถึงการแข่งขัน e-sport แนว FPS ในบ้านเราครับ ก็คงเป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจาก PUBG PC เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาคุยกันว่าทำไมในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์เงินรางวัลถึงไม่สูงแบบต่างประเทศ หรือไม่สูงเท่ากับ PUBG Mobile และหากย้อนกลับไปในช่วงแรกรายการแข่งขัน PUBG ในประเทศไทยมีแต่เป็นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ แข่งเสร็จแล้วจบไป เงินสนับสนุนจากทางต้นสังกัดเกมก็ไม่ได้ ค่าสล็อตก็ไม่มี ต้องหาสปอนเซอร์เอาเอง แถมยังเป็นการโปรโมทให้กับเกมไปฟรีๆอีกด้วยครับสำหรับการแข่งขัน PUBG ที่มีในประเทศไทย หรือตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆทำไมเงินรางวัลในการแข่งขันมันไม่ได้เยอะเหมือนเกมอื่นครับ อาทิเช่น ROV Dota 2 CSGO FIFA Online ที่มีเงินรางวัลรวมตั้งแต่หลักแสนจนไปถึงหลักล้านบาท เพราะว่าถ้าหากใครได้ดูในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นรายการล่าสุดอย่าง PUBG Thailand Open Winter 2021 ทีมที่ได้แชมป์อย่าง MITH จะได้เงินรางวัลไปถึง 40,000 บาทครับ แต่ทีมที่อยู่ในโซนท้ายตาราง เช่นอันดับที่ 11 ถึงอันดับที่ 16 จะได้เพียงแค่หลักพันไปถึงหลักร้อยครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในการแข่งขันกฎใหม่ เป็นการแข่งขันแบบเก็บเงินรางวัลครับสำหรับทีมไหนที่ได้เงินรางวัลเยอะที่สุดก็จะเป็นแชมป์ไป แต่สำหรับในรายการนี้ครับ อันดับที่ 11 ถึง 16 ก็จะมีเงินรางวัลสะสมเพียง 200 ถึง 500 บาทครับทำให้ใครหลายคนครับตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเงินรางวัลในอันดับท้ายๆ ถึงน้อยเพียงนี้ครับ แม้ผู้จัดทัวร์นาเมนต์จะมีการผลัดเปลี่ยนสปอนเซอร์เจ้าใหญ่เข้ามาหลายเจ้า ใครหลายคนคงคิดไว้แล้วว่าเงินรางวัลในรายการนี้ต้องเยอะมากขึ้นครับ แต่มันก็ยังถือว่าน้อยอยู่ หากเทียบกับเงินรางวัลของเกมอื่นๆที่มีในประเทศไทยครับ และถ้าหากมองแบบเจาะลึกแล้วเกม PUBG ไม่มีบริษัทหรือตัวแทนที่อยู่ในประเทศไทยครับทำให้ทางผู้จัดหรือ EA ต้องทำเรื่องของสัญญาณถ่ายทอดสดมาครับ เพื่อให้มีการจัดแข่งขันระดับโปรลีกในประเทศไทย ใครได้แชมป์หรือคว้าตั๋วได้ ก็มีโอกาสไปล่ารางวัลของรายการต่างประเทศต่อๆไปครับ หรือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งถ้าหากมีการเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับรัฐบาลหรือผู้ใหญ่ในประเทศไทย เข้ามามีส่วนร่วมหรือผลักดันวงการอีสปอร์ตให้มีสมาคมแบบจริงๆจังๆมีเงินทุนมากพอที่จะสนับสนุนทางด้านนี้ บางทีวงการเกมในบ้านเรารวมถึงการแข่งขันเกมก็คงจะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ใช่แค่เกม PUBG อีกด้วยนะครับ ทุกเกมที่อยู่ในประเทศไทยก็จะได้เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆครับยังไงคลิปนี้เราอยากให้เพื่อนๆครับได้แสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจะบอกครับ ตลาดที่กำลังจะเปิดตอนนี้ ผมมีเรื่องดีๆมาฝากแน่นอนครับ